ล่าสุดแดน แอชเวิร์ธได้ลาออกจากตำแหน่งผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นที่ผ่านมา หลังจากที่ดำรงตำแหน่งนี้มาทั้งหมด 5 เดือน ซึ่งทำให้เราชาวแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกใจไปตามๆกัน เพราะว่าเพิ่งไปดึงตัวแดน แอชเวิร์ธมาจากนิวคาสเซิลต้องมีค่าฉีกสัญญาค่าดึงตัวอะไรต่างๆนานาแล้วอยู่ๆเนี่ย ทำไมถึงลาออก ซึ่งผมก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลจากนักข่าวหลายๆคนไม่มากก็น้อยมาอธิบายให้เพื่อนๆเพื่อที่จะลองเชื่อมโยงดูว่าทำไมแดน แอชเวิร์ธถึงลาออก อย่างที่ทุกคนได้ทราบ The Atlantic เนี่ยได้ออกมารายงานว่าแดน แอชเวิร์ธเนี่ยลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังทำงานมาได้เพียงแค่ 5 เดือน โดยเซอร์จิม แรดคลิฟและโอมาร์ เบรดารวมถึงแดน แอชเวิร์ธ ได้มีการพูดคุยกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดหลังเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งเซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยเป็นผู้นำในการเปิดประเด็นและตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ และทางซามูเอล รักเฮิร์ตหัวหน้าบรรณาธิการของข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเนี่ย ได้ออกมาเปิดเผยว่าเมื่อคืนหลังผ่านเกมที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยได้เห็นแดน แอชเวิร์ธเดินผ่านหน้าห้องแถลงข่าวพร้อมกับสีหน้าที่เคร่งเครียด ซึ่งนั่นมันแตกต่างออกไปจากปกติที่เขาได้เห็น เขาก็เลยสมมติฐานได้ว่าแดน แอชเวิร์ธเนี่ยอาจถูกบังคับให้ออก โดยมีการจ่ายค่าฉีกสัญญาเนี่ยไม่เต็มจำนวนตามที่เหมือนกับแบบว่าที่เคยปลดออก ซึ่งตอนนี้ทางสโมสรก็ได้ออกมายืนยันว่าเป็นการลาออกอย่างสมัครใจ หลังจากนั้นนักข่าวอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยออกมาเปิดเผยอีกว่าเซอร์จิม แรดคลิฟรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งกับกลยุทธ์ในช่วงฤดูร้อนของเขาที่ผ่านมา และทางนักข่าวที่ชื่อคลิปโฮปหรือเปล่านี้ถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษ เป็นนักข่าวจากเดลี่เมลเนี่ยได้รายงานว่าเมื่อเดือนที่แล้วเซอร์จิม แรดคลิฟรู้สึกโกรธมากที่แดน แอชเวิร์ธกับเซอร์เดฟ เบลฟอร์ดเนี่ยยืนการว่าจะให้เอริก เทนฮากอยู่กับสโมสรต่อไป นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยรู้สึกไม่พอใจกับแดน แอชเวิร์ธแล้วไล่แดน แอชเวิร์ธออก และมีอีกหนึ่งประเด็นอย่างทอล์กสปอร์ตเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้มีการนัดประชุมฉุกเฉินของผู้บริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังที่มีการแยกทางกับแดน แอชเวิร์ธแต่สิ่งที่อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ฝ่ายบริหารคนอื่นไม่มั่นใจในตัวแดน แอชเวิร์ธนั่นก็คือแดน แอชเวิร์ธเคยเสนอแกเรธ เซาเกตเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งคนที่ค่อนข้างจะมีแนวคิดไม่ตรงกันกับแดน แอชเวิร์ธเนี่ยก็คือโอมา เบราดาและนี่ก็คือข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาได้ไม่มากก็น้อย หลังจากที่แดน แอชเวิร์ธเนี่ยได้ออกจากสโมสร ทางสโมสรยืนยันว่าออกโดยสมัครใจ แต่แหล่งข่าวหลายๆแหล่งเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ยุยงให้แดน แอชเวิร์ธเนี่ย เป็นคนลาออก อันนี้ก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคน ว่าจะเชื่อแบบไหน ซึ่งผมก็เลยมองคิดไปว่า มันก็คงมีมูลแหละ เพราะแดน แอดเวิร์ดเนี่ยวางแบบแผนการเล่นเนี่ย เป็นไปในรูปแบบหลัง 4 อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ว่าแดน แอดเวิร์ดต้องการให้ทีมเล่นอย่างนี้ และก็ส่งงานไปให้ที่ผอ.เทคนิคอย่างเจสันวิลค็อกแล้วก็ส่งมาให้ที่เฮดโค้ชและอยู่ๆทางสโมสรเนี่ยก็ปลดเอริกเทนฮาก ถ้ามีข่าวมันก็คงไปเชื่อมโยงกับที่ว่าแดน แอดเวิร์ดอยากให้เอริกเทนฮากอยู่ แต่สโมสรเลือกที่จะปลดออกแล้วไปดึงรูเบนอโมริมเข้ามา หลังจากที่ดึงรูเบนอโมริมเข้ามาเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องไปเล่นแผนหลัง 3 คราวนี้มันเลย ไม่ถูกใจหรือมันเลยไม่สามารถทำงานร่วมกันได้กับแดน แอดเวิร์ดมันทำให้เลยเกิดเรื่องแบบนี้ ตอนนี้ทางแฟนบอลต่างประเทศของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามกับเซอร์จิมแรดคลิฟแล้ว หลายๆเรื่องยกตัวอย่างเรื่องการใช้เงินเนี่ยตั้งแต่เซอร์จิมเข้ามาดึงแดน แอดเวิร์ดมาด้วยค่าตัว 3 ล้าน และค่าฉีกสัญญากับนิวคาสเซิลอีก แล้วก็คุณจะปลดเอริกเทนฮากแต่อยู่ๆคุณก็ไปขยายสัญญาแล้วก็มาปลด คุณต้องเสียค่าฉีกสัญญาอีก ไหนจะสตาฟที่เอริกเทนฮากไปดึงตัวมาอย่างลาน่าฮาเก้ลุฟนิตลอย และคุณก็ไปปลดเขาออก หลังจากนั้นก็ไปดึงตัวรูเบนอโมริมมา 10 ล้านปอนด์ อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งตอนนี้ทางแฟนบอลต่างประเทศเนี่ย เริ่มตั้งคำถามกับบอร์ดบริหารชุดใหม่อย่างเซอร์จิมแรดคลิฟแล้ว แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับบอร์ดอินิออสชุดนี้ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย